ก็สวัสดีจ้าเพื่อนๆ คลิปนี้ก็พบกันอีกเช่นเคย วันนี้ก็จะพามาดูการเจริญเติบโตของผักสลัดทางสวนของเรา อันนี้ก็จะเป็น Red Oak ผักสลัด Red Oak ของเรา นี่ อันนี้อายุได้ ยี่สิบหก วันก็จะประมาณนี้ รากก็จะสวยๆประมาณนี้น้องกำลังเจริญเติบโต แต่ก่อนต้นนี้ก็จะไม่ได้ผลผลิตอะไรเลย เพราะว่าจะมีต้นมะขามบังอยู่ แต่เราก็ได้ทำการพัฒนาตัดกิ่งมะขามออก ก็ได้ผลผลิตมาสองรอบแล้ว นี่ก็เป็นรอบที่สาม เราก็เสียผลผลิตจากโต๊ะนี้ไปสองรอบเหมือนกัน เพราะว่าต้นกล้าน้องยืด รับไม่มีแสงแดดก็เลยทำให้เสียผักไปสองรอบ เราก็ได้มีการพัฒนาตัดกิ่งมะขามออกแล้วเรียบร้อย อันนี้ก็เป็นรุ่นที่สามที่เราจะเอาลงที่ตัดกิ่งมะขามออกแล้วก็จะประมาณนี้ น้องก็จะเริ่มเติบโตประมาณนี้ นี่เลยจ้ะ แล้วอันนี้ก็คือแปดกล่องนี้ก็คือเพิ่งเอาลงปลูกไปเมื่อวานนี่จ้ะ นี่ก็เป็นฟิลเล่เหมือนกัน อันนี้ก็อายุได้ประมาณสิบเจ็ดวันก็จะประมาณนี้ก็จะเริ่มพูออกมาจากถ้วยประมาณนี้เลยจ้ะ นี่บรรยากาศในสวนก็จะพามาดูการเจริญเติบโตของสวนของเราก็จะประมาณนี้ ส่วน ส่วนทางด้านโต๊ะนี้ก็จะเป็น green cos นี่จ้ะ อันนี้ผักอายุได้สามสิบห้าวันจะผักอายุได้สามสิบห้าวัน เขาก็จะเริ่มโตประมาณนี้นี่จ้ะ เริ่มโตประมาณนี้เลย อันนี้ก็คือ green cos green cos ของเรา green cos ทางสวนก็จะปลูกมีอยู่ห้าชนิด มี green cos mini cos red oak green oak แล้วก็ฟิลเล่ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น green cos ก็คือที่น้องโตไม่เสมอกันก็คือต้นกล้าจะโตไม่เสมอกัน เราไม่ได้แยกต้นกล้าออกก็จะได้ลักษณะนี้โตมั่งเล็กมั่ง แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ จะประมาณนี้เลยนี่ อันนี้ก็จะเป็น mini cos นี่จ้ะ mini cos mini cos ก็จะออกหน้าตาลักษณะแบบนี้เลยนี่ ก็จะเริ่มขึ้นรูปขึ้นร่างให้เห็นแล้วว่า green cos กับ mini cos แตกต่างกันอย่างไรก็จะประมาณนี้ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นฟิลเล่นี่จ้ะ เป็นฟิลเล่อายุสามสิบห้าวัน ฟิลเล่จะเป็นผักสลัดตระกูลที่โตช้ากว่าเพื่อน ปกติเขาจะอายุประมาณสักสี่สิบห้าวันก็จะเก็บเกี่ยวได้แล้ว แต่ฟิลเล่ก็จะประมาณห้าสิบวันประมาณนั้น นี่เลยจ้ะเนี่ย นี่เลยก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกตัวหนึ่งผักที่อายุสามสิบห้าวันเหมือนกัน ก็จะมาโต๊ะนี้เลยจ้ะเพื่อนๆอายุผักที่อายุสามสิบห้าวันเหมือนกัน โต๊ะนี้ก็จะเป็นทั้ง Green Cos Mini Cos Finlay แล้วก็ Green Oak นี่จ้ะก็จะประมาณนี้อันนี้ Green Oak จ้ะ Green Oak อันนี้จะเป็น Green Oak สายพันธุ์ เอ เอ็ม ก็จะประมาณนี้เลยนี่เลยจ้ะเพื่อนๆนี่ ผักทางสวนของเราก็จะประมาณนี้เลยนี่ นี่ น้องก็กำลังโตอันนี้ก็จะเป็นฟิลเล่ ฟิลเล่ของเราจะประมาณนี้นี่จ้ะ นี่ สวยๆประมาณนี้เลย ก็จะจะพามาดูสวนทุกๆวันถ้ามีเวลาก็จะประมาณนี้จะพามาเข้าสวน อันนี้น้องก็กำลังโต เป็น Green Oak ของเรา นี่ อันนี้ในส่วนด้านนั้นก็จะเป็น Mini Cos นี่จ้ะ Mini Cos ก็จะเป็นรูปเป็นร่างเริ่มจะ สวยนี่จ้ะจะสวยๆประมาณนี้เลยนี่ สวยประมาณนี้นี่ อันนี้ Mini Cos นี่ ประมาณนี้เลยส่วนด้านนี้ก็จะเป็น Green Cos นี่ก็จะเป็นใบใหญ่ๆจะมีความลักจะมีลักษณะแตกต่างกันประมาณนี้เลยนี่ จะประมาณนี้นี่ ก็ จะประมาณนี้เลย อันนี้ก็จะเป็น Green Oak จ้ะ Green Oak อันนี้เป็นสายพันธุ์ Big Green จะประมาณนี้อันนี้ต้นกล้าเราก็ โตไม่เท่ากันอันนี้ก็จะโต โตช้ากว่า นี่จะมีลักษณะนี้ต้นเราไม่ได้แยกต้นกล้าออก นี่จ้ะไม่ได้แยกต้นกล้าออก ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น Red Oak Red Oak ก็จะประมาณนี้ก็โตเรื่อยๆตามกันขึ้นมาด้านนู้นก็จะเป็นผักที่ รุ่นยี่สิบห้า ยี่สิบหกวันแล้วก็ส่วนด้านที่ใบกำลังโผล่นี้ก็ประมาณ สิบหก สิบเจ็ด วันที่เราเอาลงปลูกไปเมื่อวานนี้นี่จ้ะก็ จะประมาณนี้เลย นี่ จะประมาณนี้ นี่ คลิปนี้ก็จะพามาดูการเจริญเติบโตของผักสลัดของผักสลัดทางสวนของเราก็จะประมาณนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยจ้า